แชมป์ลีก เทนฮากพาผีลุ้นได้หรือยัง
New Suzuki Swift จี แอล Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน สัมผัสดีไซน์สุดเท่แบบ Limited Edition ทดลองขับด้วยตัวคุณเอง
ที่โชว์รูม
รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่าอย่าคาดหวังผิดๆเข้าใจไหมครับ ดูฟุตบอลนะครับ เชียร์ฟุตบอลต้องเชียร์แล้วต้องทำความเข้าใจกับทีมด้วยว่าอยู่สถานการณ์ตอนไหนตอนนี้แมนยูอยู่ในสถานการณ์ไหน เป็นสถานการณ์ที่ลุ้นแชมป์ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เป็นสถานการณ์ของการสร้างทีมสองฤดูกาลนี้คุณไม่ต้องคิดเลยครับว่าจะได้แชมป์ฟรีเมียร์ลีกไม่ใช่อยู่แล้วครับ ตัดทิ้งไปได้เลย ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ใช่อยู่แล้ว ผมพูดให้เลยผมเบรกให้หัวทิ่มเลย ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ตัดไปได้เลยแชมป์ฟรีเมียร์ลีกไม่ใช่อยู่แล้ว คุณอยากจะมองข้ามลิเวอร์พูลได้ แต่คุณให้คุณมองซิตี้ครับ คุณดูขุมกำลังเขา คุณดูการฟอร์มทีมเขา คุณดูผู้จัดการทีมเขา คุณสู้เขาได้ไหมตอนนี้ ยังยังครับ top four ไปก่อนนะครับผมนะฮะ <laughs> คุณดูคุณดูซิตี้ก็รู้แล้วครับว่าคุณได้แชมป์ไหมคุณคิดว่าจะได้แชมป์ไหมคุณดูซิตี้สิ ไม่ได้อยู่แล้ว ผมว่าน่าจะเสร็จซิตี้เหมือนเดิมครับ แต่ถามว่าเมื่อไหร่แมนยูจะขยับขึ้นไปสู้ซิตี้ล่ะ ให้เวลาสร้างทีมก่อน ให้จูนระบบให้ดีก่อน ตอนนี้แมนยูยังเล่นได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบเทนฮากอยู่เลย ยังไม่ถึงร้อย เขาร้อยแล้วครับซิตี้เล่นตามระบบเป๊ปร้อยแล้วครับนักเตะผู้เล่นเขาอะของเราแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ให้เวลาจูนระบบจูนทีมก่อน ให้เวลาทีมเราเติมผู้เล่นให้ครบก่อนนะครับ นะ ผมตีให้เลยสามฤดูกาลถึงจะลุ้นแชมป์ได้ แต่ถ้าได้ตามเป้าหมายอ่าไม่เป็นเฟรงกี้เดยอง แอนโทนี อีเซน มาเลเซีย ดิซันโด เราได้มาสามแล้ว ถ้าเราได้ครบห้าตัว อาจจะเร็วขึ้นเหลือแค่สอง เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นดูบอลอย่าคาดหวังผิดๆนะครับ เราต้องดูดูฐานะตัวเองด้วยว่าสถานการณ์ตัวเองด้วยว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน เราอยู่ในจุดของการสร้างทีมครับ ไม่ใช่จุดลุ้นแชมป์แล้วเราชี้ที่ส่วนยี่สิบตัวมาครับ แต่
ใช่ครับ ปีนี้พรีเมียร์ลีกแต่ละทีมโคตรเดือดเลยครับจารย์บี
อ่า แต่ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะครับ ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์นะ ลุ้นได้ แต่ไม่ใช่บอลฟรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นรายการยูโรป้าอ่ะ อันเนี้ยลุ้นได้ครับ ถ้าเป็นคาราบาว เอฟ เอ ลุ้นได้ เอาง่ายๆถ้าเป็นบอลถ้วยเนี่ยลุ้นได้หมด แมนยูลุ้นแชมป์ได้หมดครับ แต่ถ้าฟรีเมียร์ลีกไม่ใช่ ผมพูดให้เลยไม่ใช่ ใน สองสาม ปีนี้ไม่ใช่ครับ ลุ้น top four ก่อนนะครับผม นะฮะ คาดหวังไว้เลยครับว่าเน้น top four ก่อนนะฤดูกาลนี้ แต่ถ้าอยากจะลุ้นถ้วยบอลอ่าอยากได้อยากได้แชมป์ลุ้นบอลถ้วยครับลุ้นได้ยูโรป้าเนี่ยลุ้นได้แน่นอน เอฟ เอ อาจจะดูยากหน่อยคาราบาวอาจจะดูยากหน่อยเพราะต้องเจอพวกทีมในฟรีเมียร์ลีกเหมือนกันอาจจะไปเจอซิตี้หรือลิเวอร์พูลอาจจะยากหน่อย แต่ถ้ายูโรป้าผมว่าอาจจะง่ายสุด เข้าใจไหมครับลุ้นบอลถ้วยได้ บอลลีก top four ก่อน แค่นั้นนะครับ ตามนั้นนะ